ว่ามา
ลูกมีเรื่องจะปรึกษาหลวงพ่อเจ้าค่ะ ก็คือ
เรื่องอะไรอีก
เรื่องมาเนี่ยแหละค่ะ พอคลิปมันออกไปใช่ไหมเจ้าคะแล้วเขาก็ส่วนมากคนมันก็มาถามลูกใช่ไหมเจ้าคะ
ว่า
ว่าเป็นยังไงซีอะไรยังไงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพอลูกเล่าให้ฟังก็ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อาการเธอเกิดขึ้น
กลางคืนมาเล่นงานในฝันลูกเจ้าค่ะ
เธอก็บอกว่า
เขาเล่นงานหนักมาก
เพราะว่าเธอจะเป็น ตัวทำให้คนอื่นเนี่ย พูดง่ายปฏิวัติมาร เธออาจจะต้องได้บุญมากมาย
ค่ะลูกก็คิดอย่างนั้นแต่ว่า
ถ้า มันจะต้องต่อสู้คือพูดง่ายการรบมันจะต้องมีบาดแผล
เจ้าค่ะ
คุณหญิงโม <laughs> เขาก็จะต้องถือดาบเขาก็ถือว่าข้าจะตายก็ไม่มีปัญหาแต่ประชาชนจะต้องอยู่รอด
เจ้าค่ะ
เธอก็บอกทำถวายพระพุทธเจ้า
ทีเนี้ยก็เมื่อวานหนูก็สนทนาธรรมกับแม่วันก็เรื่องเนี้ยแล้วเจ้าค่ะก็แม่วันก็ให้ใจแข็งอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วทีเนี้ยก็คือ เขาทำให้จิตใจลูกขุ่นมัวค่ะ ทำให้จิตใจเล่าร้อนเหมือนแม่วันบอกว่าไฟสุมอกแม่แม่รู้เลยซีแต่ว่าซีต้องทนหนูลูกก็เป็นเมื่อวาน ทำให้จิตใจเราเล่าร้อนนะเจ้าค่ะหลวง
ร้อน ในหัวข้ออะไร
ไม่มีหัวข้อเจ้าค่ะ
เช่นเล่าร้อนอยากจะไปลงทุนเล่าร้อนอยากจะไปเที่ยวเล่า
ไม่เจ้าค่ะ
ร้อนโกรธคนนั้นคนนี้
ไม่เจ้าค่ะไม่คิดอะไรเลยเจ้าค่ะ
แล้วจะเล่าร้อนได้ไร
มันเล่าร้อนมันไฟเหมือนไฟสุมอกใช่ค่ะ
มันร้อนไปเอง โดยหาสาเหตุไม่เจอ
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะนั้นเธอก็
เขาแฝงอยู่แถวแถวเนี่ยหลวงพ่อ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เขาก็จะให้ลูกแบบ เขาจะทำเท้าลูกแบบให้เจ็บอยู่ตลอดเวลาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วเธอเจ็บป่ะล่ะ
เจ็บเขาก็หักอยู่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะอยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อแล้วลูกก็ตลอดเวลาลูกก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงเจ้าค่ะ
เธออันที่หนึ่งเธอทำใจก่อนนะว่า สมมุติว่าเราเนี่ยนะไปทำผิดใช่ไหม เราแล้วก็สู่ขบวนการของการพิพากษาใช่ไหม เขาก็ยังมีขบวนการลงโทษใช่ไหม เช่นเขาเอาไปจองจำเราใช่ไหม เราจะบอกว่าเราไม่ชอบเลยเราอยากอิสระเหมือนที่เราเคยไปเดินห้าง เธอก็ต้องบอกกับตัวเองว่าโอเค
หลวงพ่อ หลวงพ่อมันเจ็บเจ้าค่ะมัน
ฟังก่อนเธอเอาธรรมะก่อน
เจ้าค่ะ
อย่าเอาความเจ็บมาเป็นตัวทำให้ขาดสติ
ค่ะ
เธอบอกว่าเหมือนคนไข้อ่ะ เวลามีปัญหาสุขภาพไปหาหมอก็ต้องมีการผ่าตัด ผ่าตัดแล้วจะออกมาปั๊บผ่าเสร็จวิ่งได้เลยเหรอ มันก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องรักษาแผลมันก็ต้องเยียวยามันก็ต้องอดกลั้นอดทน แล้วในที่สุดมันก็จะฟื้นคืนขึ้นมาได้ <coughs> นี่แหละ มันจะทำให้เธอขาดสติจนขาดปัญญา เพราะมันจะเรียกร้องมันจะชี้นำว่าเธอเคยวิ่งได้ทำไมเธอไม่ไปวิ่งแล้วแหละเห็นไหมฉันทำให้เธอทรมาน เธอจะต้องทุกข์ทรมานดังนั้นเธออย่าไปเชื่อใครเลยถ้าเธออยากสบายเธอออกไปเลยดีกว่า อันนี้ก็คือทำให้เธอมองข้ามขั้นตอนว่า กรรมมีต้องใช้แต่ถ้าใช้แล้วต้องไม่ทุกข์ ใช้แล้วต้องมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งก็ต้องหมดกรรมแล้วเราจะได้สบายเราจะได้ไป พ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดเราจะไปพระนิพพาน เข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
มันก็ต้องยอมเจ็บแต่ว่าเราก็ต้องถือว่ารางวัลที่เราจะได้รับมันสูงส่ง เราจะไม่ยอมเจ็บอะไรเลยเหรอ ไม่ได้ เจ็บเราก็ต้องอย่าเจ็บเพราะว่าเราถือว่าเจ็บก็คือชดใช้ เมื่อผ่านไปแล้วเขาจะไม่มีวันที่จะทำให้เราเจ็บตลอดกาลหรอก และในที่สุด ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย แล้วคลี่คลายปั๊บเขาจะไม่มีอำนาจอะไรกับเราอีกเลย เขาอาจจะโมโหเขาอาจจะลงโทษเขาอาจจะข่มขู่เขาอาจจะทำรู้สึกว่า มีช้อยส์นะถ้าอยากหายเจ็บออกไปเลย กลับมาเป็นสมุนฉัน เธอก็ต้องบอกว่าเจ็บก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเรากำลัง ถวายพระพุทธเจ้าอยู่ ตอนนี้เธอสับสนในจิตใจ ซึ่งมันจะทำให้มนุษย์ที่ไม่เคยลำบากกายพอถูกความลำบากนิดหน่อยก็จะเล่าร้อนไม่เคยลำบากใจพอมีอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อยก็จะขาดสติไม่มีความเป็นกลางอุเบกขาไม่มีการปล่อยวาง เธอเอาธรรมะ ที่จะไป เยียวยาว่าณเวลานี้ก็คือการใช้กรรม และในที่สุดกรรมก็จะหมด เพราะเราจะไม่ทำกรรมชั่วอีกแล้ว เราจะทำกรรมดีทุกครั้งที่เจ็บก็คือ ได้ระลึกว่ากฎแห่งกรรม เขาก็ทำงาน แต่ในที่สุดกรรมก็จะหมดเหมือนพระพุทธเจ้าก็เคยตกนรกไง แต่พอหมดกรรมพระพุทธเจ้าก็กลับขึ้นมาเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็บรรลุธรรมไง
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่า
ใช่ค่ะ
อย่าเป็นคนอ่อนแอนิดๆหน่อยๆก็เอาเป็นเอาตายเพราะมันจะหลอกให้เธอเป็นคนอ่อนแอหวั่นไหวอ่อนไหว และกลัวตายและอยากจะขอคืนสภาพเป็นเหมือนดังเดิมที่ไม่เคยเจ็บไม่เคยทุกข์ไม่เคยทรมาน มันไม่มีอะไรมั่นคงเหมือนเดิมหรอก
เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
มันทำอะไรเธอไม่ได้หรอก มันก็ยั่วยุเธออย่างเดียว แต่เธอก็อย่าไปเต้น ตามจังหวะที่มันเปิด
ค่ะ
เพลงแล้วเธอต้องเต้นแบบนั้นเหรอก็ตายเด้ <laughs> เข้าใจเปล่า มึงจะเปิดเพลงเร็วกูก็เฉยเปิดเพลงช้าก็เฉยเอาทางรักษาใจเราไว้ นั่นแหละมันทำอะไรเธอไม่ได้หรอกถ้าเจอเธอถ้าเธอไม่กลัวนะ และไม่อยากนะ มันไม่มีอานุภาพเลย มันจะเล่นงานคนกลัวกับคนอยาก มันล่อเธอไงเอาเปล่า100 ล้าน พูด100 ล้าน
ไม่อยาก ทุกวันนี้ไม่อยากอะไรแล้วค่ะ
โอเค แล้วมันก็จะข่มขู่เธอว่าฉันจะหักแขนหักขาเธอนะ ถ้าเธอกลัวเธอก็จะบอกว่า ยอมแต่ถ้าเธอบอกว่าตายเป็นตายจะเข้าพระนิพพานแล้ว
เจ้าค่ะ
มันก็ทำอะไรเราไม่ได้
ลูกก็ไม่ได้กลัวเจ้าค่ะลูกก็ มุ่งพระนิพพานเหมือนกันลูกรู้แล้ว อริยสัจสี่ลูกรู้แล้วเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วไง
ค่ะ
ตอนนี้มันก็ยิ่งแบบโมโหมันก็จะต้องเพิ่มดีกรีเล่นงานเธอ
ใช่เจ้าค่ะ
มากขึ้นเธอก็บอกไม่เป็นไร มาเลยมาได้ทุกรูปแบบ เพราะเรามีเสาหลักก็คือพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นเสาหลักเราแข็งยังไงเราก็ไม่ล้ม เข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
อย่าไปหวั่นไหวนักหนา มันก็จะบิด
ใช่
มันบิดไม่ได้มากหรอกเธอก็บอกดีช่วยนวดก็ดีเหมือนกัน เอาไปหวั่นไหวกับมันเข้าใจเปล่ามันไม่ตายหรอก ถ้าตายตายไปแล้ว ตอนนี้มันกำลังร้อนรนมันเหมือนมันเจ็บใจเว้ยมันสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ไงมันทำแล้วมัน ไอ้มารนี่นะ มันไปขัดขวางพระเจ้าแล้วมันแพ้พระเจ้า มันก็ไปนั่งคอตก มันก็ไปนั่งคอตกเว้ยแล้วมันก็ไปเอาอะไรไม่รู้ขีดดินเหมือนกับคนหมดอะไรแต่อยาก แพ้แล้วแพ้แล้วไม่มี ไอ้มันก็ไอ้ลูกสาวมันเห็นเว้ยไอ้สามตัวมันเห็น พ่อเดี๋ยวหนูจะไปเองอรดีตัณหาราคะ มันไปยั่วยวนพระเจ้าใหญ่เลย กะว่าจะช่วยพ่อมัน แต่พระพุทธเจ้าเขาบรรลุธรรมแล้วไงเขายึดถือธรรมเป็นที่ตั้ง ในที่สุด ทั้งสาม ลูกสาวก็พ่ายแพ้ไปอีก ก็กลายเป็นว่าไม่กล้ายุ่งกับพระเจ้าและมันก็จะมีกรรมติดตัวด้วย ถ้าเรามุ่งสู่พระนิพพานมันจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ดีขึ้นยัง มันทรมานขนาดไหน
มันก็ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรบอกว่าอยากจะนวดก็นวดไป ฉันก็ไม่หวั่นไหวหรอกไหนมันไม่เห็นมันหงิกงอตรงไหนเลยเนี่ย
ตอนหน้าหลวงพ่อก็ไม่หนีเลยเจ้าค่ะ
มันเดินไม่ได้เลยเหรอ
มันเดินได้เจ้าค่ะแต่ว่าเขาก็จะ
ต้องอะไร
แหกออกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเขาก็
ก็บอกขอบใจมากที่ช่วยแหก <laughs> มันจะแหกเรื่อง
แบบให้เราแบบนั่งสมาธิไม่ได้เจ้าค่ะประมาณนั้น
รำคาญ ช่างมันเราก็บอกว่าสงบไม่สงบ
แต่จริงๆนี่แหละหลวงพ่อมันก็
สงบไม่สงบก็ช่างมันเราก็ไม่สนใจ
มีดเลยไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อะไรนะ
มีดเลยไหมเจ้าค่ะ
มีดเหรอ
เอามีดลงเลย มีดเลยไหมเจ้าค่ะ
มีดก็ได้แต่ว่าฉันอยากให้เอาใจเธอเนี่ยทิ่มแทงมัน ด้วยการไม่หวั่นไหว
ลูกก็ฝึกมานานแล้วลูกก็ไม่ได้
บอกว่าอยากจะบิดก็บิดไปงอก็งอไปฉันไม่เห็นตายเลย
กังวลอะไรเจ้าค่ะ
ไม่สงบฉันก็ไม่เดือดร้อน
แต่มันก็ทำแรงขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เราก็ไม่หวั่นไหวมันก็ยิ่งไม่มีปัญหาเด็ เธอก็อธิษฐานเด็ผู้ใด ขัดขวางการบำเพ็ญเพียรขอให้ ผู้นั้นถูก กฎของจักรวาล ลงโทษลงทัณฑ์ ให้หมดเรี่ยวหมดแรง ให้เป็นผู้พ่ายแพ้ ให้เป็นผู้พินาศไปเธออธิษฐานไปเด ถ้าฉันทำไม่ดีเธอรังแกฉัน ก็ไม่มีอานุภาพแต่ถ้าฉันทำดีเธอมาขัดขวาง มารังแกฉันขอ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ช่วยทำให้คนขัดขวางพินาศพังทลายไป
ก็กฎแห่งกรรมเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่มันกลัวมันเป็นเทวดาชนิดหนึ่งนะ
เทวดาไม่กลัวกรรมแล้ว
ไม่มันเป็นเทวดาที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิไงเขาจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่าเขายังมีอุปนิสัยที่แบบว่าเขาเรียกอะไรวะ ประเภทแบบว่าถ้าฉันเป็นผู้เจ้าฉันต้องเป็น number one
เจ้าค่ะ
ฉันต้องมีสาวกเยอะที่สุด ทุกคนต้องมาเป็นสาวกฉัน ทุกคนจะต้องมาเป็นสวามิภักดิ์ต่อฉันฉันจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ไปไหนมีบริวารห้อมล้อมไปหมด อยากเป็นใหญ่แต่ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ มันก็เลยอยากจะให้มนุษย์ทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยไปเป็นสาวกมันไง ซึ่ง การเป็นสาวกมารตอนนี้ก็คือเท่ากับไปตกนรกไง เราไม่ไปรอมันทำไมเราก็บอกว่ากูไม่ไปกับมึงหรอก ใช่เปล่า
ใช่เจ้าค่ะก็ไม่อยากตกนรก
นั่นแหละมันทำอะไรเธอมากไม่ได้หรอกถ้าเธอ มีปัญญานะแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ตั้งมั่นอยู่กับ อะไรวะอยู่กับ เป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานมันจะต้องพ่ายแพ้เธอก็ฟ้องพระเจ้าเดี๋ยว
โอ้ฟ้องทุกวัน
ฟ้องไปเรื่อยๆบอกว่านี่เขาขัดขวางลูกพระพุทธเจ้าขออำนาจศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้า ช่วยจัดการทำลายล้างผู้ที่คิดเลวคิดชั่วขัดขวาง มันก็จะค่อยๆหมดพลังไปนั่นแหละ
เจ้าค่ะหลวงพ่อลูกขอพลังจักรวาล วันหนึ่งเจ้าค่ะ ครบ3 วัน ลูกแก้ว
แล้วตอนนี้เป็นไงตอนเนี้ย
ก็เหมือนเดิมเจ้าค่ะเขาก็ทำตลอดเวลา
และจิตใจเธอเป็นไงเข้มแข็งขึ้นหรือเปล่าล่ะ
ก็เข้มแข็งเจ้าค่ะ
เข้มแข็งก็พอแล้วไม่เป็นไร เธออธิษฐานข้าพเจ้าได้เอาข้อมูลของมาร เธออธิษฐานว่าข้าพเจ้าเอาข้อมูลของมารและก็วิธีการของมารแล้วก็การขัดขวางของมารที่ทำต่อ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์ขอให้บุญนี้เกิดขึ้นเข้าข้าพเจ้าด้วย
เจ้าค่ะ
มารมันก็จะต้องปิดอะไรวะปิดเธอไม่ให้เธอไปเป่าประกาศ
ลูกเป่าประกาศทีไรก็ จัดหนักลูกทุกที
เราก็ต้องถือ
ลูกก็แบบให้สติให้อะไรเตือนใจกับทุกๆคนนะคะ
ก็ดีแล้ว
เพราะว่าอย่างลูกก็ยังโชคดีที่ว่าลูกรู้แต่สำหรับบางคนที่เขาไม่รู้ก็ให้ดู
ใช่อย่างพวกเธอพวกนั้นน่ะโอ้โหแม่งโคตรน่าสงสารเลย
ใจตัวเอง
แล้วมันโงหัวไม่ขึ้นหรอก เพราะมันจะไปสู้อะไรกับ พลังของมารวะมันไม่มีทางหรอกคนธรรมดามันสู้ไม่ได้หรอก พุทธัง อาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง มหาโพธิสัตว์เจ้าและมหาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล ด้วย พระธรรมอันยิ่งใหญ่ด้วย พลังแห่ง ความยุติธรรมพลังแห่งความบริสุทธิ์พลังแห่งพุทธะพลังแห่ง การพ้นทุกข์ ทางจักรวาลเสด็จมาปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกจากร่างนี้ไปนะการบัดนี้เถิดพุทธเกิด ไปได้ อย่าไปกลัวมัน ว่ามา